สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี ภูมินทร์แทรคเตอร์สาขา1นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ตอนนี้ก็จะมี โรตารี่เข้าใหม่นะคะโรตารี่เป็นมือสองนะคะ เก่านอกนะคะ ตัวนี้ เมตร 60นะคะ ตัวนี้ เมตร 60ตัวนี้พร้อมยอยปั่นนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 นะคะ ตัวนี้ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ และตัวถัดมานะคะเป็น ผาน5นะคะ ตัวนี้ ผาน5ใบ24นะคะ ตัวนี้ ใบเต็มนะคะ ใบเต็ม เป็นผานกระทู้นะคะ ตัวนี้ เป็นของค่ายตาช้างนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตาช้าง DH 245-6 Heavy Plus นะคะ และคีบนะคะ คีบตัวนี้นะคะ เป็นคีบของปัญญานะคะ ราคาอยู่ที่ 135,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถนำรถมาติดตั้งที่ร้านได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดติดตั้งให้นะคะ และตัวถัดมานะคะ จะเป็นโรตารี่2เมตร 20นะคะ ตัวนี้ 35,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพฟันเต็มอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ใบสวยอยู่เลยนะคะ ตัวนี้มีย้อยปั่นให้ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะตัวถัดมาเป็นตาช้างนะคะ ตาช้าง2เมตรนะคะ ตัวนี้2เมตรตัวนี้เป็นตาช้างราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ มียอยปั่นให้พร้อมนะคะ สภาพฟันก็ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ และตัวนี้จะเป็น โรตารี่นะคะ ของอิสกินะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 8,500 นะคะ และก็คีบสีส้มตัวนั้นนะคะ คีบใส่รุ่น L50 นะคะ รุ่น M MU นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0929422503 หรือ 0817294501 นะคะ ร้านนะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานรุ่น L รุ่น M รุ่น MU หรือว่ารถไถเล็กก็มีนะคะ รถไถฟอร์ดก็มีนะคะ หากลูกค้าสนใจตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานี หรือว่าจะเป็น Facebook Page นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ หรือจะเป็น TikTok นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ